อังอังอังโตเทวดายสุกีโดราเอมอน คนละเพลงกันแล้วนี่หว่า นี่มัน Dragon Block C เราต้องชาลา เฮดชาลา นานิโอโตเรเมโวยฟูคุวาเฮโยดิจิกาปา เป็นไงล่ะหมัดเดียวตาย เอาล่ะครับก็คุณอยู่ในรายการบากะเคมเมอร์นะฮะนี่ก็คือซีรีส์ย่อยนะฮะซีรีส์ Dragon Block C นะครับเป็นซีรีส์ย่อยๆนั่นเองและคุณก็อยู่กับผมนะฮะฮิเดยุกิจากดาวไซย่าเป็นน้องชายของบาดักนะฮะ ก็ขอเรียน skill ให้หมดก่อนนะครับ ก็ตอนที่หนึ่งเราก็จะเล่นแบบ เล่นไปเฉยๆอะแบบ เหมือน cast เกมอะแต่ว่าตั้งแต่ part ที่2มันต้นไปนี่ แต่ว่าหลังจากนี้เราก็จะไม่แบบเหมือน cast เกมแล้วนะฮะเราจะทำเป็นเหมือน ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องมากกว่า นะครับ เอาละ ท่านเทพเจ้า ท่านเทพเจ้าตกลงท่านมาจากดาวอะไร อ๋อตอนนี้ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้นะซุนโกคูอ่ะไม่ใช่เจ้าคือฮิเดยุกินี่หว่า เอ้า อะไรเนี่ยฮะ สรุปคือที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่ก็ดาวโลกนี่แหละฮะเหรอครับ เอาหนังสือนี่ไป หนังสืออะไรเนี่ย ฮะไซบะเมนไซบะแมนมันคืออะไร เราต้องรู้ให้ได้ เอาละครับผมเดินทางก่อนแล้วครับ ตือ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  เสบียงเราพร้อม มีทั้งโถเซียน เนื้อไดโนเสาร์ โหอาหารระดับ VIP หมดเลย เราต้องเดินทางอีกไกลแค่ไหนเนี่ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที่คนละเพลงกัน เอาล่ะ ฮะ นั่นมันไดโนเสาร์นี่ เฮ้ยอะไรอะ ขี้เกียจใช้เมฆสีทองนะ บ๊ายบายเมฆสีทอง เฮ้ย เอาล่ะนะ ที่นี่เนี่ยโซนที่พวกไซบะแมนแอบซ่อนอยู่ เราต้องเปิดท้าทายหน่อย เอาละค่อยๆย่องไป อยู่ไหนจ้าไซบะแมน อยู่นี่เองใช่ไหม เฮ้ย อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีกกันนะ เจ้าพวกไซบะแมนเนี่ย เฮ้ย ปีนขึ้นไปไม่เห็นจะเจออะไรเลย เฮ้ย อ่ะนั่นไงไซบะแมน ตัวที่หนึ่ง เปิดหนังสือก่อนสิ เราต้องจัดการไซบะแมน6ตัวงั้นเหรอ โอเค ตัวที่สอง เอาล่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนี้แต่ก็ไม่น่าจะมีหรอก เฮ้ย นี้ไม่มีอะไร เฮ้ย นั่นไงตัวที่สี่ เซอร์ไพรส์ โอเค ฆ่าทั้งหมด4ตัวแล้ว เฮ้ย ไม่อยู่ไหนอีกนะ นั่นไง อีก2ตัว มา double แพ็คคู่ นี่สินะจุดเกิดมันโอเคทำลายเรียบร้อย เอาละ เปิดหนังสือต่อไป ฮะยัง5ตัวอยู่นะ ไม่เป็นไร แต่ก่อนอื่นนั่นไงพูดปุ๊บ จะพูดทีเจอเลยนะ เซบาแมนหวัดดี เอาละ ฮะ โอเค เฮ้ยแป๊บเดียวก็ช่องเก็บของเต็มแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรนะ อะไรอ่ะ นี่มันข้อความจาก ใครเนี่ย ทำไมนายสู้เพื่ออะไรเหรอ ฉันสู้เพื่อปกป้องสิ แล้วจะทำไมล่ะ ราดิสเหรอ ไหน ถ้าจะมาหาโกคูอ่ะโกคูไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ มีแค่ฉัน กับแก มึงไม่สนใจกูเลย เพราะอะไร เข้ามาเลยลาดิสย่อหมัดเดียว อะไรกันเนี่ย ลาดิสมันอ่อนแอขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะอ่อนขนาดนี้ ฮะสู้เพื่ออะไรสู้เพื่อปกป้องไง ราดิสบอกว่ายังจะมีชาวไซย่าอีก2คนและแข็งแกร่งกว่ามันอีกมากกว่านี้ เราต้อง กูต้องฆ่าไซบะแมนล่อใช่ไหม ต้องฆ่าไซบะแมนล่อได้เฮ้ยนั่นมันนะเฮ้ย นี่มันดราก้อนบอล นี่ใครทำให้กูโกรธไคโอเคน หมดไคโอเคนแล้วนะเว้ย เอาอีกก็ได้นะไคโอเคนคูณ4ไคโอเคนคูณ10เซบะแมนอยู่ไหนอ่ะ เหมือนจะเจอแล้วไปเลยเฮ้ย ไม่ใช่เหรอ ไคโอเคนคูณ20ถ้าจะเดินไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย ว่าแต่พวกนั้นมันหายไปไหนกันนะ เฮ้ย ไซบาแมนอยู่ไหน การที่นายซ่อนตัวมามันก็ไม่ทำให้หำนายใหญ่ขึ้นหรอกนะไอ้สัส เฮ้ย มันอยู่ไหนกันเนี่ย นี่เหรอเนี่ยดราก้อนบอล ไม่สินี่คือดราก้อนบ็อกนี่นะ นั่นไงไซบาแมนอุ้ยซอมบี้ยุ่ง เฮ้ย ไซบาแมน ต่อยหมัดดึง ไปไหนหมดเนี่ย อยู่บนนี้อาจจะหาได้ทั่วก็ได้ เดี๋ยวดูสิ ไดโนเสาร์ไปทำอะไรบนนั้นเนี่ย เอายานมาโอเค อยู่ไหนนะเจ้าพวกไซบะแมนเนี่ย หายากหาเย็น สงสัยต้องลอง teleport หามาแล้ว นี่พวกมึงมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ระหว่างทางมาเจออันนี้ด้วยมันคืออะไรกันนะ มันน่าจะเป็น ที่ปลูกต้นไม้อะไรสักอย่าง ลองทำให้มันโตได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ โอเค ไม่ออกมาใช่ไหม ออกมาเด้ อยู่นี่ อยู่นี่ ดองมาให้หมด โอเค ฉันจะสู้ทำไมเหรอ สู้เพื่อปกป้องไง พวกมันใกล้มาแล้ว เราต้องหาพื้นที่กว้างๆเพื่อสู้มันอย่างถนัดหน่อย โอเค ไดโนเสาร์เกะกะเกะกะ งวับ เอาละนะ พื้นที่นี้แหละที่จะเป็น ลานสังหารพวกแก ทั้งคู่เลยใช่ไหม นับปลา กากจริง เบจิต้า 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 เบจิต้าใช่ไหม หรือแพ้เบจิต้าเนี่ย พลังขึ้นเตา10 เท่า โอเค เอาแล้วนะ เราต้องไปดาวนาเมกเหรอ นั่นสินะ เรามียานอวกาศนี่นะ โอเค ไม่อะไรล่ะ ไปดาวนาเมกกันดีกว่า เฮ้ย โอเค กลับมา เอ้ย ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไดโนเสาร์ โอ้โห เฮ้ย คุณนายคือ ลูกสมุนของฟิส นายคือใคร อย่าบอกนะว่านายอ่านกัน ใครชื่อฟิสเซอร์ รำคาญ รำคาญ ใครชื่อฟิสเซอร์งั้นเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ทำลายชาวดาเมก ชาวนาเมก นี่ เฮ้ย แป๊บนึงนะ ชาวนาเมก ทำไมหน้าเหมือนพิกโกโลเลย อ๋อที่แท้พิโกโลไม่ใช่ปีศาจนี่ แต่พิโกโลแม่งเป็นมนุษย์ต่างดาวโหเข้าใจผิดตั้งนาน เฮ้ย เข้ามา คิดว่าเจ๋งอ่ะเข้ามาเลย ยิงเรียงตัว เอาละนะ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมีทหารฟรีเซอร์อีกแน่นอน นั่นไงล่ะ เฮ้ย มีเต็มเลย ฮะ ซุยเหรอซุยซุยซุย เอาละต่อไปใคร เฮ้ย อุ้ยโดโดเลีย มึงชื่อโดโดเลีย เฮ้ย เอาละ ต่อไป นายคือใคร สะโอเคนายชื่อซาบอน เฮ้อ เฮ้ยโอเค ฮะ นายคือ ใคร ไม่ใช่ไม่กระจอกเหมือนพวกที่แล้วแน่เลย อะไรนะกองกำลังพิเศษกินยิว เฮ้ย ฮะ โอเค อุ้ยหืม เข้ามา ใกล้ๆเลย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจตีชาวนาเมกนะ เอาไหม
I've grown tired of looking at your ugly face. I've grown tired of looking at your ugly face.
กาลิกัน
Tired of looking at your ugly face.
กาลิกัน ไม่ได้ตั้งใจตีนะมึงมันมา พลังคลื่น เตา พลังคลื่น เตา10 เท่า พลังคลื่นเตา10 เท่า เฮ้ย กินถั่วหน่อยดีกว่า อุ้ย อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจตีมเดินมาบังอีกอะ อุ้ย นั่นคือหัวหน้าหน่วยกินยิวใช่ไหม ขอเล่นสักที หน่อยเถอะ
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars,
รวมพลัง
the plants and the animals, all living things. Let me share your power.
บอลเกนกี้ โอเค เหนื่อยแทบแย่ ฮะ ฟิเซอร์ เฮ้ย ฮะ ฟิเซอร์ตายแล้วเหรอ ไม่เห็นเก่งสมคำล่ำลือ
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars, the plants and the animals, all living things, all living things.
เสียงอะไรเนี่ย ค่อยสงบ แล้วกลับมาที่โลกแล้วใช่ไหมเอ้ยกลับมาเจอดราก้อนบอลเลยว่ะ โอเค เฮ้ย ฮะ ฟรีเซอร์ยังไม่ตายเหรอ ต้องรีบไปจัดการมัน เฮ้ย มันอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ น่าจะใช่ฮะเนี่ย เพราะว่าฟรีเซอร์อยู่บนนี้ เออใช่สเกลเตอร์ ก่อนอื่น หาที่พักกันดีกว่า พักที่ไหนกันดีเนี่ย งั้น พักในนี้ก็แล้วกัน